มีคำคำหนึ่ง ที่ได้ยินบ่อยมาก เมื่อฟ้าสีทองพองอำไพประชาชนจะเป็นใหญ่ในแผ่นดิน จนเมื่อจบม็อบก็จะมีคำนี้ตามมาอีก พวกเราชนะแล้ว แต่ในที่สุดทุกอย่างวนกลับมาเหมือนเดิม แต่หลังจากวันนี้ทุกอย่างจะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปครับ เพราะลุงศักดิ์จะพาทุกคนมาเป็นแจ็คผู้ฆ่ายักษ์ด้วยกัน เพราะมันมียักษ์อยู่3ตัว 1. ยักษ์ในโครงสร้าง 2. ยักษ์นักการเมือง กับจิตวิญญาณบ้านใหญ่ผู้ใจดี 3. ยักษ์ในใจประชาชน เรื่องราวเหล่านี้จะเป็นยังไง ยักษ์จะจัดการยังไง หรือว่าเราจะเป็นคนจัดการยักษ์ด้วยวิธีไหน ตามมาครับ เคยรู้สึกอึดอัดกันบ้างไหมครับ เพื่อนๆทุกคน ว่าโลกนี้มันไม่ค่อยแฟร์กับประชาชนธรรมดาอย่างพวกเราเลย คือแบบ บางทีเราพยายามทำแทบตาย ทำดีแค่ไหน ก็เหมือนจะแพ้ทางกับคนที่มี connection หรือไอ้พวกที่มันมีโอกาสพิเศษแบบนี้เสมอไป ใช่แล้วครับ มันเป็นความรู้สึกที่หลายคนต้องเคยเจอ วันนี้ก็เลยจะพาเพื่อนๆทุกคนมา เจาะลึกแนวคิดแบบใหม่ เรื่องล้มยักษ์ในกะลาแลนด์กันครับผม ก็จะอะไรซะอีกล่ะครับ ก็ที่เขาบอกว่าการต่อสู้กับระบบโครงสร้าง ที่มันดูยิ่งใหญ่เกินตัวพวกเรากันนักหนา น่าสนใจกันแล้วใช่ไหมครับ มาดูกันว่าไอ้เจ้ายักษ์เนี่ยมันจะเป็นยังไงกันบ้าง แล้วพวกเราเนี่ยจะพอทำอะไรกับไอ้ยักษ์เหล่านี้ได้บ้างมากหรือน้อย บางทีนะครับมุมมองเล็กๆแบบนี้ อาจจะช่วยจุดประกายความคิดแบบใหม่ๆให้หลายๆคนกันได้ ใช่ครับ เอาละเราเริ่มกันทีละส่วนกันเลยดีกว่า คำว่ายักษ์ในที่นี้มันไม่ได้เกี่ยวกับการมีอภินิหารอะไรแน่นอนครับ ไม่ใช่ยักษ์ในนิทานแล้วก็ไม่ใช่แจ็คผู้ฆ่ายักษ์อย่างที่เราเกริ่นกันเอาไว้ อันนั้นแค่เปรียบเทียบ ใช่ครับ ยักษ์ตนแรกเนี่ยมันก็คือปัญหาเชิงโครงสร้างของประเทศนี้ ที่มันใหญ่จริงๆ โดยเฉพาะสิ่งที่เรียกว่าโครงสร้างที่ไม่เป็นธรรม หรือเรียกง่ายๆว่าระบบนั่นแหละครับผม ตัวอย่างที่เห็นภาพชัดๆเลยนะครับ ในตอนนี้ ก็อย่างเช่น การมีอยู่ของสวสีน้ำเงิน ที่ไม่ได้มาจากเสียงประชาชนโดยตรงเลย หรือแม้แต่รัฐธรรมนูญปี 60 ที่ประชาชนหลายคนก็ตั้งคำถามว่า มันถูกออกแบบมาเพื่อเอื้อประโยชน์ให้กับใครกันแน่ ถูกต้องแล้วล่ะครับ นี่แหละครับ คือยักษ์หน้าตาของยักษ์ตัวแรกที่เราพูดถึงกัน มันคือยักษ์โครงสร้าง แล้วที่สำคัญที่สุดก็คือ มันไม่ใช่เรื่องไกลตัว แต่มันส่งผลต่อชีวิตคนธรรมดาอย่างเราๆเนี่ยเยอะมากนะครับ เพราะมันทำให้การแข่งขันมันไม่แฟร์ เรียกกันว่าไม่แฟร์กันตั้งแต่ต้นเกมกันเลย คนที่สู้ด้วยความสามารถของตนเอง มันต้องเจอกับไอ้คนที่มี connection มีแต้มต่อสารพัด มีทั้งเส้นสาย มีทั้งอภิสิทธิ์ชน หรือระบบที่ถูกออกแบบมาเพื่อให้เขาได้มีชัยชนะอย่างง่ายดาย ฟังดูแล้วเหมือนประชาชนตัวเล็กๆ อย่างพวกเราแม่งเลย แพ้ตั้งแต่ยังไม่ได้เริ่มต้น ใช่แล้วครับ ซึ่งทั้งหมดนี้มันคือแก่นของความเหลื่อมล้ำที่มันกัดกินสังคมอยู่เงียบๆทุกๆวัน และอีกจุดหนึ่งในเนื้อหาที่พูดเอาไว้อย่างลึกซึ้งก็คือ ความสัมพันธ์ระหว่างประชาชนกับนักการเมืองนั่นเอง ครับใช่ คือในหลายพื้นที่ประชาชนมีความคาดหวังแบบเดิมๆที่เคยคุ้นชิน หวังให้สสมาช่วยงานบวช งานบุญ งานแต่ง งานศพ งานฝากลูกเข้าเรียน งานฝากลูกหลานทำงาน มากกว่าที่อยากจะเห็นสสไปอภิปรายงบประมาณอยู่ในสภา อ้าว <laughs> ใช่ไหมครับ แบบเนี้ยเข้าใจกันเลยว่าประชาชนคิดอะไร ใช่แล้วเมื่อประชาชนมีความหวังอย่างนั้น แล้วก็นักการเมืองสสทุกๆคนในสภาพการเมืองเก่า ก็จะสร้างคะแนนเสียงด้วยการแจกของซะมากกว่าการผลักดันนโยบายระยะยาว ใช่แล้วครับ มันก็เลยเกิดเป็นวงจรอุปถัมภ์หรือว่าวงจรอุบาทวนซ้ำแล้วซ้ำเล่า ใครที่ยังเป็นนักการเมืองที่แบบว่ายังไม่ได้งบประมาณจากสภาหรือว่าจากหน่วยงานราชการต่างๆ แม่งก็ฟักเงินตัวเองเป็นการลงทุนไปก่อน พอลงพื้นที่ควักเงินตัวเอง แม่งหันซ้ายหันขวาเงินหมด ต้องไปพึ่งพรรคที่มีเงินเดือนต่างหากนอกจากเงินเดือนในสภา แล้วพอไปพึ่งพรรคแม่งก็อ้าว ก็ต้องไปขอสปอนเซอร์จากกลุ่มทุน ซึ่งกลุ่มทุนมันไม่ใช่จะให้เงินฟรีๆ ไม่มีของฟรีในโลกใบนี้ เอาจริงๆ แน่นอนครับ เขาก็คาดหวังผลตอบแทน ไม่ว่าจะเป็นนโยบายอะไรก็แล้วแต่ที่เอื้อให้กับเขาได้ทำประโยชน์ หรือที่หลายคนเคยเจอที่เรียกกันว่าเงินทอนเชิงนโยบาย 20% 30% อันนั้นมันสิวๆ และผลลัพธ์ก็คืองบประมาณแผ่นดินที่มันควรจะไปลงกับการศึกษา สาธารณสุข โครงสร้างพื้นฐานมันก็ถูกเบี่ยงเบนไปเป็นงบ สร้างความนิยมชั่วคราว ไม่ต่างจากการเป็นงานวัดงานเทศกาล ที่มันดูสนุกสนานแต่มันไม่ได้แก้ปัญหาจริงๆของประเทศเลย พอมันวนแบบนี้ก็เลยเกิดคำถามขึ้นมาว่า เราควรเปลี่ยนคนเลือก หรือควรเปลี่ยนคนที่ถูกเลือกก่อนกันแน่ ใช่แล้วครับมันเป็นปัญหาโลกแตก แต่เนื้อหาอาจจะพลิกอีกขั้นเลยนะครับซึ่งเขาบอกว่า บางที ยักษ์ที่สำคัญที่สุด ไม่ได้อยู่ที่โครงสร้างไม่ได้อยู่ที่นักการเมือง แต่มันซ่อนอยู่ในหัวใจจิตวิญญาณของประชาชนทุกคน ก็พวกเรากันเองนี่แหละครับ หลายคนสงสัยเอาอย่าอะไรวะ ไม่ใช่โครงสร้างบิดเบี้ยวไม่ใช่นักการเมืองบิดเบี้ยวกลายเป็นไอ้ประชาชนอย่างพวกเรามันบิดเบี้ยวกันเองมันหมายถึงยังไงกันแน่ลุงศักดิ์บอกมาเลย มันก็หมายถึงความเคยชินของประชาชนทั่วๆไป ความคุ้นเคยกับการเมืองแบบเก่าๆแบบเน่าๆเลยละกัน เราอยู่กับมันระบบอุปถัมภ์จนเราชินชาชินกับมันคิดว่ามันเป็นประเพณีปฏิบัติไปซะอย่างนั้น มองการซื้อเสียงเป็นเรื่องธรรมดามองการแจกของโน่นนั่นนี่มันเป็นความใจดีของนักการเมือง เขามาแจกของข้าวกล่อง ของขวัญ มันก็โอเคดีนี่ว่า ทุกคนพอฟังถึงตรงนี้โอ้ยแม่งโคตรจริงเลยลุงศักดิ์แล้วถ้าสรุปสิ่งที่ลุงศักดิ์พูดมาทั้งหมดนี้ พวกเราเนี่ยกำลังเผชิญกับยักษ์กี่ตัวกันแน่แล้วไอ้ยักษ์ตัวไหนมันร้ายกาจที่สุด ทั้งหมดสรุปว่า เราแม่งเจอยักษ์อยู่3ตัว3ตัวด้วยกันนะครับ ยักษ์โครงสร้างกฎกติกา พวกกลุ่มทุนการผูกขาด และที่สำคัญรัฐธรรมนูญที่ไม่เป็นธรรม อันที่สองก็คือยักษ์นักการเมือง ที่เน้นสร้างคะแนนนิยมด้วยของแจก ของอุปถัมภ์ต่างๆมากกว่าการที่จะใช้นโยบายที่เป็นจริงกับการแก้ไขปัญหาของประชาชนทั้งหมดตั้งแต่ฐานรากขึ้นไป ยักษ์ตัวที่3เป็นยักษ์ที่แม่งอยู่ในใจพวกเราเองยักษ์ในใจประชาชน การสมยอมยอมรับกับสิ่งที่ไม่ถูกต้อง จนมันกลายเป็นเรื่องปกติโคตรอันตรายเลยนะครับเพราะว่ายักษ์ที่อยู่ในโครงสร้างยักษ์ที่อยู่ในนักการเมือง เราก็อ้างว่าแม่งเอ้ยมันไกลตัวแต่ยักษ์ที่อยู่ในหัวใจพวกเราทุกคนเนี่ยเราจะทำยังไงกับมัน ฟังดูแล้วเหมือนกับอ้าวตกลงแล้วเนี่ยเราจะเปลี่ยนประเทศนี้เนี่ย ไม่ได้ไปเปลี่ยนที่โครงสร้างไม่ได้ไปเปลี่ยนที่นักการเมืองเหรออ้าวตายห่าเปลี่ยนที่ตัวเราเองเลยทุกคนประชาชนทุกคน ต้องตระหนักว่าเราไม่ใช่ผู้ชมอีกต่อไปนะครับใช่ครับ เพราะเราคือเจ้าของประเทศแล้วเราคือเจ้าของประเทศมาเนิ่นนานแล้ว เรายังไม่รู้จักตัวตนของเราเลยว่าอ้าวตายห่า เรานึกว่าเราคือ ทาสคือเบี้ยไพร่ ที่เขาจะจับวางตรงไหนก็ได้ เราทุกคนมีสิทธิ์ที่จะลุกขึ้นมาตั้งคำถาม และเลือกอนาคตของตัวเองกันนะครับ และสิ่งที่ทุกคนสมควรที่จะชอบในเนื้อหาของคลิปนี้ก็คือ ทุกอย่างที่เกิดขึ้นไม่ว่าจะเป็นยังไง พวกเราประชาชนจะไม่ทิ้งความหวังของพวกเราเป็นอันขาด ใช่แล้วครับ หลายคนเขาบอกว่าการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ๆครั้งยิ่งใหญ่ หลายครั้งในประวัติศาสตร์โลกใบนี้ มันไม่ได้เริ่มจากผู้นำมันไม่ได้เริ่มจากผู้มีอำนาจมันไม่ได้เริ่มจากคนใหญ่คนโต แต่มันเริ่มจากคนธรรมดาที่ไม่ยอมทนอีกต่อไป แม้สิ่งที่พวกเราทำกันอยู่ทุกวันนี้มันอาจจะดูเล็กน้อยในวันนี้แต่ถ้าเรากล้าก้าวเดิน มัน ก็จะเหมือน แรงสั่นสะเทือนเล็กๆของทุกๆก้าวของประชาชน มันจะสร้างแรงสั่นสะเทือนไปถึงฐานของยักษ์ทั้งหมด เหมือนที่มีคนเคยเขียนเอาไว้ว่า ทุกก้าวเดินของพวกคุณทุกคนมันจะเป็น แรงสั่นสะเทือนไปถึงฐานของพวกมันพวกมันก็คือไอ้โครงสร้าง ยักษ์ทั้งหมดนั่นแหละครับ สุดท้ายนี้ขอฝากคำถามว่า สำหรับทุกๆคนที่คิดว่าการเมืองไม่ใช่เรื่องของพวกเรา หรือรู้สึกว่าปัญหาแบบเนี้ยมันใหญ่เกินไป พวกเราแก้อะไรไม่ได้หรอกเห็นไหมกี่ครั้งต่อกี่ครั้งไม่ว่าจะออกมาร้องเสียงดังไม่ว่าจะออกมาเดินขบวน สุดท้ายก็แก้ปัญหาอะไรก็ไม่ได้ ลองคิดใหม่ครับแล้วก็คิดดูให้ดี ถ้าเราปล่อยให้ยักษ์พวกนี้มันอยู่ต่อไป โดยไม่มีใครลุกขึ้นมาล้มมันเลย ถ้าเราไม่ล้มยักษ์เดี๋ยวนี้ ยักษ์มันก็จะเหยียบหัวของพวกเราทุกๆวันแล้วพวกเราจะยอม เป็นแบบนี้ตลอดไป หรือเปล่า แล้วรุ่นลูกรุ่นหลานมันจะถามพวกเราว่าอ้าว ทำไม รุ่นปู่รุ่นย่าปล่อยให้เรื่องราวแบบนี้มันสะสมมาจนถึงพวกเขานี่ยากเกินที่จะแก้ยากเกินที่จะเยียวยา ทุกๆครั้งทุกๆวันพวกเราจะต้องออกมาล้มยักษ์ในตัวของพวกเราก่อนเฮ้ยไม่ได้นะไอ้นักการเมืองพวกมึงทำอย่างนี้ เวลาเลือกตั้งแต่ละครั้งเราจะต้องมีสติรู้ให้รู้ว่าทุกสิ่งทุกอย่าง ที่พรรคการเมือง ทำเนี่ยเจตนาเพื่อประชาชนล้วนๆ ไม่ต้องไปแอบแฝงว่าโอ้โหอันนั้นเดี๋ยวเขามาแจกนู่นอันนั้นเดี๋ยวเขามาแจกนี่พรรคการเมืองไหน มันเกี่ยวข้องกับกลุ่มทุนอันนั้นก็คือมันไม่ใช่ทำเพื่อประชาชนแน่นอนแล้วเพื่อนๆคิดเห็นยังไงกับเรื่องราวล้มยักษ์ทั้ง3ตัวนี้มาแลกเปลี่ยนกันได้นะครับและถ้าชอบคลิปแบบนี้แล้วก็เป็นกำลังใจให้กับเรานะครับกด Like กด Share กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ ไม่เสียสตังค์แม้แต่บาทเดียวแต่ถ้าอยากจะเสียสตังค์เพื่อจะสนับสนุนก็จะโดเนทมาแบบไหนก็ได้นะครับคิดใหญ่ทำเป็นเหม็นทุกโครงการสลัดเน่า